สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ก็ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบหกแล้วครับ ครับก็ได้ไปขอมาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับเพิ่นเพิ่งให้มาครับเป็นตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่สิบหกครับ ครับก่อนสิเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็เอามาให้แล้วครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับเอามาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับ สำหรับงวดที่แล้ว เซียนนอนนาให้รูดไปที่หกกับสี่ครับ แต่ว่าเลขวินของเพิ่น แปดหนึ่งหกเจ็ด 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 ครับเลขที่ออกครับ งวดที่แล้วเลขที่ออกเลขเล่าครับลาวพัฒนาครับ เก้าแปดเก้านะครับแปดเก้า หนึ่งเก้า เขาออกแปดเก้าแล้วครับ แปดเก้านะครับเนาะครับสำหรับเลขล่างครับ ของเซียนนอนนาครับเลขสี่ตัวของเพิ่นครับเลขจับคู่เลขวินครับ กามาตะแปดครับเลขลูดลุดครับเลขลูดเลขวิ่ง ลุดแต่ว่าเลขวิน กามาตะแปดนะครับ ครับแปดมาอยู่ครับแปดตัวแรกแล้วครับ ก็สำหรับจับคู่ของเพิ่นงวดที่แล้ว สำหรับเซียนนอนนาจับไปที่สองหก หกหนึ่ง หกหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดสี่เจ็ด สี่เก้าสี่สี่ สี่สี่หกล่ะครับสำหรับเลขสามตัวเน้นมาเลยครับ หนึ่งสองสี่ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ก็หลุดไปหมดเนาะครับเนาะครับเข้ามาตัวเดียวก็หมออยู่ผู้เดียวนะครับ แต่ว่าเลขวินเลขเคียงของเพิ่นนี่บ่เคยหลุดจักเที่ยละครับ จับเอาครับสี่ตัวนะจับเอาจับเอาเป็นหลักก็ได้ลางเที่ยเพิ่นก็หลุดมา ผิดก็มีครับ ขนาดเพิ่นให้มาสี่ตัวจังซี่เพิ่นก็ยังบ่จับมาเพิ่นจับหกกับสี่ สี่ก็บ่มีเนาะครับเนาะครับสี่กับแปด ก็พยายามพิพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับก็มาตัวหนึ่งอยู่ครับ มันสิเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันพุ่นครับมันสิอยู่หลักพันพุ่นแต่ว่าเลขมันออกก็หลักพันพอดีเด้อครับ หลักพันก็เข้าเป๊ะๆอยู่เนาะครับเนาะมาเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าแปด ก็มาหลักพันคือกันครับ แต่ว่าเลขหลักของเพิ่นนี่หลักมา เป๊ะๆแหละครับลางเที่ยก็ติดอยู่หลักร้อยหลักหน่วยจังซี่นะครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นครับ ครับอ่ะมาเบิ่งครับชุดนี้ ครับมื้อแรกนี่เนาะครับเนาะครับมื้อแรกนี่ ครับเป็นลาวพัฒนาล่ะครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเด้อครับ ครับ หลายสำนักแล้วครับออกไปเนาะครับเนาะครับสำหรับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับก็มีอยู่สาม ครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาอีกสำนักหนึ่งก็ยังบ่ทันได้ลงให้ครับเบิ่ง เบิ่งเซียนนอนนาไปก่อนเนาะครับเนาะครับเอาสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ครับ อันนี้เป็นลาวเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ เป็นลาวเด้อครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับผู้มักล่ะครับลาวพัฒนาประจำวันที่สิบหก ตุลาครับ หกเจ็ดล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาชุดนี้ เลขลูด ลูดไปเลยครับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นครับ เลข เพิ่นลูดไปที่ศูนย์ครับศูนย์ ศูนย์กับเจ็ด ศูนย์กับเจ็ดเนาะครับเนาะครับเอาศูนย์กับเจ็ด กะเลขจับคู่เลขวินครับเลขวินของเพิ่นเพิ่นก็ให้มาคือเก่าครับเพิ่นให้มาหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ครับ อันนี้เป็นเลขสี่โตวครับเอาไปจับคู่เอาครับ ก็ บางเทียบางที่อาจสิจับแม่นก็เสี้ยนนอนนาเพิ่นครับเพิ่นจับคู่มาให้ครับศูนย์ห้า ศูนย์ห้า กับศูนย์เจ็ดแหละครับ กลับเอาเด้อครับเด้อครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ว่าไปครับ ตัวสุดท้ายศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ดหกครับเจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดสอง เอาเจ็ดสองมีได้หลักนี่แหละครับ เจ็ดหกเจ็ดหกบ่มีครับ เจ็ดสี่ หลักเจ็ดครับนี่หลักเจ็ด ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับ เพิ่นจับคู่มาให้แค่นี้ครับมีหกคู่ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ก็สามตัวครับเพิ่นจับมาให้คือกันครับสามตัวมีสองหาง เพิ่นให้มาเด่นสองหางไปเลยครับสอง ห้า ศูนย์สองห้า แล้วก็ สอง สอง สี่ ห้า ครับสองสี่ห้าครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับสามตัว ครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดก็มักทั้งลาวพัฒนาก็จับครับคัดกับผ่านนะครับ ทางเชียงยาพาเลาะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นซ่องจริงเด้อครับเด้อครับซ่องจริง ซ่องอีหลีล่ะครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนาครับอาจเป็น เซียนนอนนา ครับวันที่สิบหกล่ะครับ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับเป็นเลขคำนวณล่ะครับ เซียนนอนนาครับเอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ เพิ่นกลมเด่นเป็นตัวใดเนี่ย เป็นลาวพัฒนา วันที่สิบหก ครับ ครับสำหรับตัวกลมเด่นของเพิ่นเพิ่นกลมเด่นไปที่ศูนย์ครับ กลมเด่นไปที่ศูนย์นะครับเด้อครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ศูนย์เจ็ดครับตัวติ่งของเพิ่นศูนย์เจ็ด ตัวรองศูนย์สองครับตัวรองเพิ่นให้มาศูนย์สองครับ แล้วก็อีกตัวครับอีกตัวก็เจ็ดสอง เจ็ดสองนะครับเด้อครับเจ็ดสอง ตัวเลขงามๆครับ ศูนย์สองห้าสองห้าก็มีตัวนี้ครับเพิ่นจับมาให้อยู่ครับจับเอาเด้อครับเด้อสำหรับเลขสามตัวสี่ตัวนะครับ ครับงามๆครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ สองทุ่มครึ่งเด้อครับเด้อครับสองทุ่มครึ่งอันนี้เป็นลาวพัฒนา สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาล่ะครับ เอามาตอนมาฝากครับเอามาล่ำมารวยครับ เบิ่งกันไปครับครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเสียงยาพะเลาะก็เป็นช่องน้อยๆครับ บ่ได้เจริญเติบโตหลายปานใดครับ ผู้ติดตามก็ได้น้อยบ่คือหลักแสนคือข้าเจ้าครับ ซอยสู่กันไปเนาะครับเนาะครับ มีจังไดก็คอยว่าคอยเตือนกันเอาครับผิดพลาดจังไดก็ติเตียนมาครับครับคอมเมนต์มาครับ อยากได้สำนักใดแน่อาจารย์ใดแน่ครับ อยากได้ตัวเลขแบบใดก็ ศึกษากันมาครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับสุขๆมั่นๆร่ำๆรวยๆครับ อยู่ดีไม่แห้งครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ